ต่อไปจะเป็นการเพิ่มโลโก้ของกิจการในแบบฟอร์มนะครับ เริ่มต้นก็ไปที่ระบบการขายครับ มาดูในแถบขายและรับเงิน มาเลือกที่ขายสดนะครับ แล้วก็กดที่ Print Form Design นะครับ เลือกออกแบบรายงานได้เลยครับ พอเข้ามาแล้ว พอเราจะโหลดฟอร์มมานะครับ ก็กดโหลดตัวอย่างเอกสารได้เลยครับ จะได้ฟอร์มมาในรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าต้องการแก้ไขภาพก็กดที่รูปภาพนี้ได้เลยครับ แล้วก็กดรูปภาพอีกครั้งนะครับ เพื่อเลือกอัปโหลดนะครับ รอรูปอัปโหลดสักครู่นะครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วเราสามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ รูปภาพก็จะมาขึ้นอยู่ในตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดเซฟได้เลยครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนชื่อแบบฟอร์มได้นะครับ แล้วกดยืนยันได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ